สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FIBO เก้าเก้า นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ Bitcoin นะครับในวันเสาร์นะครับ ก็ ภาพรวมเงียบๆนะครับ หลังจากผ่านข่าว งาน Crypto Summit อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนาะก็ เหมือนจะ มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่จะถึง จะถึงตีหนึ่งแล้วนะครับก็เป็นการลง ลงนามนะครับ เกี่ยวกับอะไรสักอย่างที่ผมอ่านมานะก็คือ อ่า bitcoin เนี่ยจะเป็นทุนสำรองของสหรัฐอเมริกานะครับก็ สรุปว่ามันเป็นทุนสำรองที่ไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับก็เป็นทุนเก่าที่ยึดมาจากพวกมิจฉาชีพอะไรต่างๆนะครับนะ มีเป็นแสนสองแสนนะ btc นะครับแต่เหมือนในในในที่เขียนไว้มันจะกำหนดไว้ทั้งห้าแสนนะครับแสดงว่าถ้าเกินห้าแสนก็คือขายได้นะ นะน่าจะไม่เก็บเกินห้าแสนอันนี้ในมุมมองที่ผมเข้าใจนะแต่ว่ามันจะไปตามยึดจากไหนอีกตั้งสองแสน สองแสน สามแสนให้มันเป็นห้าแสนอย่างเงี้ยก็จะเป็นทุนสำรองแบบ เต็มกระเป๋าได้แค่ห้าแสนถ้าเกินนั้นตัดขายอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็ถ้าไปตามยึดได้ขนาดนั้นก็รวยเละแล้วนะรัฐบาลนะครับนะแต่ว่าทำมันก็บอกว่ามันจะไม่ขายนะครับนะแล้วมันจะเก็บไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับก็อาจจะเป็นทุนสำรองนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับมุมมองนี้ซึ่ง ภาพรวมผมผมเคยบอกไว้หลายคลิปแล้วนะครับว่าผมไม่ ใช้วิธีการเข้าซื้อแบบนี้นะครับนะว่า ว่าซื้อก่อนแล้วเผื่อข่าวมันดีนะครับนะซึ่งมันจะมีความผิดพลาดสูงถ้าเกิดมันไม่ออกมาตามนั้นนะครับนะ ก็ในมุมมองล่าสุดนะครับผมจะอยู่ในกราฟของ Bitcoin ซี เอ็ม อี นะซึ่งกราฟตอนนี้มันปิดอยู่นะครับก็จะเอามาวิเคราะห์ในเรื่องของฐานนะครับสำหรับฐาน Bitcoin เนี่ยนะครับ การปิด ซี เอ็ม อี ไม่ชัดเจนนะครับเนาะก็คือลงมาไม่ปิดไม่เสร็จแล้วก็หนีกลับขึ้นไปนะครับในภาพรวมนี้นะครับผมมองว่านะครับการที่มันหนีขึ้นไปเนี่ยมันเป็นฐานนะครับระหว่าง แปดหมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นสามพัน นะครับโดยมีจุดหลุดที่ แปดหมื่นแปดพันหกสิบ นะครับนะ ที่มันหนีขึ้นไปดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันมาปิดในรอบวันได้ในต่ำกว่า แปดหมื่น เนี่ยนะครับมันจะเป็นมุมมองของการเข้ามายังฐาน ฐานเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่มันจะเข้ามาฐานนี้เลยนะนะครับอันนี้มันดีดขึ้นไปก่อนดีแล้วอ่ะเอาเป็นมองว่าขึ้นมาทดสอบอ่าอะไรว่าขึ้นมาทดสอบอ่าเทรนที่มันกำลังกดลงอยู่นะครับถ้าเกิดทดสอบแล้วมองว่าเออมันเบรกไม่ได้มันไปต่อไม่ได้นะครับฐานนี้ก็จะถูกการกลับมาปิดแก็ป นะครับปิดแก็ปแล้วก็ปิดหลุดนะครับก็จะเป็นมุมมองนี้ซึ่งถ้าอ่าถ้ามันเป็นอย่างนี้นะมันก็จะมาตามแผนผมนะครับซึ่งแผนผมเนี่ยมีเป้าหมายที่อ่าการลงทั้งหมดเนี่ยนะครับการลงทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอด high สูงสุดนะครับเนาะก็จะอยู่แถวแถว สี่หมื่นแปด ห้าหนึ่งห้าถึง ห้าหมื่นสามพัน นะครับก็จะเป็นจุดกลับตัวนะครับขึ้นอ่า wave ห้านะครับในปลายปีแรงๆนะก็จะแถวประมาณแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันกว่านะครับนะก็ถ้าเป็นมุมมองนี้โอเคนะสำหรับมุมมองผมนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการปิด gap นะครับ gap แรกเนี่ยนะครับที่มันเด้งหนีนะครับจุดนี้นะครับวิเคราะห์ง่ายๆเลยนะครับจุด high ปีสอง สองศูนย์สองสี่นะครับนะคือปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนานะครับมีการ breakout ขึ้นไปตรงนี้นะครับใช้แรงซื้อเยอะมากเพราะว่าตรงนี้เคยเป็นต้านในระดับ ทั้งปีนี่มุดออกไม่ได้นะครับทั้งปีมุดออกไม่ได้ใช้คำว่า new high เสร็จมุดออกไม่ได้นะครับนะถึงอ่าถึงถึงมีอ่าพวกกองทุน support อยู่นะครับนะแต่ก็ยังมุดออกไม่ได้นะจนกองทุนถอยมาขายนะขายเสร็จแล้วก็กลับมาซื้ออีกรอบหนึ่งจนมุดออกได้ นะครับในตอนนั้นนะนะนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับเราก็ต้องไปเช็คในเรื่องของสภาพคล่องรองนะว่ามันมีอะไรสนับสนุนอยู่แถวนี้ไหมนะครับแล้วถ้าหลุดแถวนี้จะไปตรงไหนนะครับผมก็จะไปดูในเรื่องของ liquidation นะครับอันนี้เป็น liquidation ของอ่า BTC นะในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็ตั้งแต่ อ่า เมษาได้หรือเปล่านะครับเมษา นะครับ เมษาเอ้ยนี่เดือนอะไรเนี่ย เดือนเมษานะเดี๋ยวมีนานะครับใกล้ๆมีนามีนาเมษาปีที่แล้วนะครับจนถึงล่าสุดเนี่ยนะครับก็ได้ความว่านะครับตอนนี้นะครับมีจุด support เนี่ยอยู่แถวๆ อ่า support รองอะนะเขาเรียกว่าไงจุดล้างแล้วกันนะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ลงมานะครับแล้วไอ้ไอ้ของเก่ามันนะเจ็ดหมื่นเจ็ดพันถึงหกถึง เจ็ดหมื่นเนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้อื้อเลยนะครับแล้วมุมมองของการขึ้นไปล้างบนแล้วเนี่ยนะครับขึ้นไปล้างบนเสร็จเนี่ยเกลี้ยงละข้างบนเนี่ยไม่มีอะไรให้เล่นละ นะครับการที่อ่า จะล้างกลุ่มนี้ได้นะครับแล้วก็เกิด panic เนี่ยนะครับก็คือต้องล้างให้ถึง เจ็ดหมื่น จะเด้งไม่เด้งเรื่องของมันนะครับอาจจะเป็นการ rebound นะหลังล้างเสร็จเงี้ย rebound หนึ่งหมื่น สองหมื่น จุดเงี้ยขึ้นไป เก้าหมื่น อย่างเดิมหรือว่าขึ้นไปประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถ้าล้าง เจ็ดหมื่น แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นไปได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมมองของการล้างโพอ่าล้าง long ใหญ่เนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นนะเพราะมันเกิดอ่าจุดจุด support เยอะมากตรงนี้เคยเกิดขึ้นตอนที่อ่าอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับในช่วงนี้ นะก่อนหน้านี้เคยมีถ้ามีภาพเก่าจะเอามาให้ดูนะนะถ้าเจอนะ ทรงนี้แหละนะครับนะคือ short หนามากนะครับก็เล่นเอาซะไม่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 อยากให้ไป new high นะสุดท้ายมันขึ้นไปถึงหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับอันนี้ทรงเดียวกันนะเหมือนจะลงไม่ได้นะครับนะแต่มันอาจจะลงมาล้างก่อนนะครับเนาะแล้วก็อาจมีการ rebound แรงๆประมาณ แปดหมื่นหกพัน ถึง แปดหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยนะครับแต่จุดสภาพคล่องสุดท้ายนะครับที่อุ้มตลาดนี้ไว้ก็คือ สี่หมื่นแปดพัน นะครับแถวแถว สี่หมื่นแปดพัน สี่ร้อย ห้าร้อย อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะชัดเจนในเรื่องของฐานฟิโบเลยนะมันก็ตรงกันแหละนะครับมันก็ตรงกันก็คืออยู่ในฐานที่ ลงมาประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเมื่อกลับไปยังกราฟปกตินะครับที่ไม่ใช่ ซี เอ็ม อี นะครับ นะก็จะเป็นกราฟใน ภาพรวมของ หนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะ หนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับในอดีตนะครับที่มันจบ wave สามเนี่ยมันลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เหมือนกันผมก็คาดการณ์ไว้นานแล้วว่าจะลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็มาประมาณ ครึ่งทางได้นะครับแล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปเนาะนะครับมาครึ่งทางได้แล้วนะครับเหลืออีกครึ่งทางเท่านั้นนะครับซึ่งมุมมองถ้าเกิดลงจบแถว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะขึ้นไปทำ new high แถว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย จุด นะครับอันนี้เคยกลับขึ้นไป new high wave ห้านะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่นี้นี่น่าจะแถวแถว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับในการกลับขึ้นเนาะก็อ่าเป็นภาพรวมใหญ่นะครับนะก็จะประมาณ นะครับ ไปบวกกับการ ดู ดูมุมมองนะของ Momentum Week นะครับ ในคอนกราฟนะครับซึ่งใน wave สามเนี่ยนะครับพอมันหลุดตัดศูนย์กันลงมานะโมเมนตัมนะครับตัดศูนย์ลงมาเสร็จเนี่ยดิ่งยาวเลยโน่นเลยนะ ลบประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ ในโซนเนี่ยนะอันนี้เหมือนกันนะตัดศูนย์ลงมาเสร็จ retest ด้วยนะ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะตัดศูนย์กลับขึ้นไปได้ไหมถ้ากลับไม่ได้เรียบร้อยนะครับถ้าลงแนวเดียวกันนะครับก็อ่า น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับลบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถวแถว สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ จะดูกราฟไหนนะครับเดี๋ยวผมเช็คกราฟให้ให้ดูก่อนนะครับ ส่วนมุมมองของ อ่า bearish pennant นะครับก็ อ่ายังอยู่ในมุมมองนี้นะครับซึ่งอ่าเมื่อวานนะก็มาไม่ถึง เก้าหมื่นสามพัน เก้าหมื่นสี่พัน มาไม่ถึงจริงๆนะครับนะเหมือน อ่าวงจะแตกก่อนนะครับก็คือ ถ้า ผมไม่ได้ไปเช็คเวลานะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีงาน งาน ประชุมประมาณตีหนึ่งใช่ไหมนะครับก็คืออ่าก่อนประชุมอ่ะนะครับมันก็ได้ปั่นกราฟไว้ว่าเออเนี่ย Bitcoin Ethereum โซ เอ ดี เอ เอ็กซ์ อาร์ พี จะเป็นทุนสำรองของสหรัฐนะ มันก็เลยเด้งกันเป็น สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่พอถึงวันนั้นมานะครับนะรายแรกเลยนะครับนะก็คือ ผู้สร้างเหรียญ เอ ดี เอ นะไม่มีไม่มีซองขาวเชิญไปนะนะครับไม่มีซองขาวเชิญไปด้วยนะก็คือเหมือนกับเออกูไม่ได้ไปอ่ะกูโพสต์ก่อนแล้วกันอย่างเงี้ยนะก็ประมาณว่า เอ ดี เอ ก็ลงมาเลยนะ เอ ดี เอ ก็ลงมาเยอะเลยนะครับก็ไอตัวอื่นก็คือมันลงมาก่อนแหละนะครับก็เลยกลายเป็นลงก่อนนะครับ ลงก่อนงานนะนะครับก็พอมันถึงเวลางานมาเสร็จมันก็ผลก็ออกมาเหมือนเดิมมันก็คือมันไม่ได้ซื้อเพิ่ม นะมันพูดยังไงมันก็ฉุดไม่ขึ้นแล้วนะก็กลายเป็นงานเงียบเหงาไปเลยนะครับนะก็เอาตามนั้นนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะมีถ้าในเรื่องข่าวต่อตลาดก็น่าจะเป็นมุมมองของ นโยบายนะครับของเจโรมนะครับของเจโรมเจโรมนี่จะมาคืนนี้ใช่ไหมประมาณเที่ยงคืนครึ่งใช่ไหมนะประกาศนโยบายการเงินการอะไรสักอย่างนโยบายธนาคารกลางใช่ไหมนะครับของวันนี้นะครับแล้วก็ ที่สิบเอ็ดนะครับมี จี ดี พี ญี่ปุ่นนะครับเนาะก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางว่า บี โอ เจ เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจะ ขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือว่าคงดอกนะครับซึ่งในมุมมองนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน บี โอ เจ เนี่ยนะครับแล้วหลังจาก บี โอ เจ ก็จะเป็นเงินเฟ้อสหรัฐวันที่สิบสองมีนานะครับ สิบสองมีนานี่เงินเฟ้อมันก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วนะครับในมุมมองผมนะเกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งไอ้เงินเฟ้อตัวเล็กๆถึงแม้มันจะคาดการลงมาต่ำแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับ เดี๋ยวลองดูปฏิทินว่า มันมีคาดการณ์ คาดการณ์ ข้อมูล คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ย ตัวตัวหลักเนี่ยมันออกมาหรือยังเดี๋ยวขอดู ถ้ามันออกมาก็อาจจะเป็นเพราะมุมมองนี้หรือเปล่าที่มันลงมา สัปดาห์หน้านะครับ รายเงินเฟ้อรายปียังไม่ออกคาดการณ์นะ ยังไม่โผล่ออกมานะครับ ยังไม่โผล่ออกมา ก็ต้องรอต่อไปไม่ อ่าไม่เกินวันนี้พรุ่งนี้ผมไม่รู้มันออกมากี่โมงไงวันไหนไงผมไม่รู้เลยคาดการณ์อ่ะตรงนี้มันเป็นแค่คาดการณ์ของตลาดนะครับนะแต่จุดออกมันมันก็ยังไม่มาเลยด้วยซ้ำนะครับโอเคเนาะ นะครับ อ่าสำหรับ Bitcoin นะครับ ก็อ่าอยู่ในฐาน เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก โอเคนะ ผมจะไปเกริ่นในเรื่องปิด week แล้วนะ ผมจะไปเกริ่นในเรื่องปิด week แล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ได้คุยกันไปละ ในเรื่องของการลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลบตรงนี้ก่อน มันบังนะครับ ในเรื่องของการปิด week นะครับ ขอขยายมาตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ก็สำหรับ ซี เอ็ม อี เนี่ยที่ผมได้ให้ วิเคราะห์กราฟไปเมื่อวาน ซี เอ็ม อี ตรงนี้นะครับ มันปิดไม่ทันชาวบ้านเขาเพราะมันปิดวันศุกร์ตอนตอนเที่ยงคืน เอ้ย ตอนตีสองตีสามใช่ไหม หรือมันปิด คือเสาร์อาทิตย์มันหยุดไง แท่งไงมันเลยปิดอยู่แถวนี้ แต่ bitcoin มันไปปิด มันไม่มีปิดอ่ะ มันปิดแท่งสัปดาห์ในวันจันทร์โน่นอ่ะ ทำให้มันทิ้งไส้ไว้ขนาดนี้นะครับ แต่ ซี เอ็ม อี นี่ปิด ปิดนู่นเลย แปดหมื่นสี่พัน นู่นนะครับ ปิดต่ำอยู่แล้ว คือปิดหลุดมาแล้วล่ะนะครับ ซี เอ็ม อี เนี่ยมันค่อนข้าง อ่า เดี๋ยวอ่ะ ให้ดูเลยเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม ซี เอ็ม อี เขาปิดหลุดนะครับ นะ แต่ Bitcoin เขาปิดแค่ไส้นะครับ เนาะ ก็ อ่า โดยรวมนะ คือ ซี เอ็ม อี มันชัดเจนไปแล้วล่ะว่าปิดหลุดนะครับ ส่วน Bitcoin เนี่ย แท่งนี้นะครับ ลามนะครับ นะ ลามลงมา คือกลับไปปิดทิ้งไส้กลับไปปิดนะครับ แต่ไม่ได้ปิดสูงกว่า เก้าสี่สามสามหก นะ ปิดแค่ เก้าสี่สองเจ็ดสาม นะครับ ก็ปิดในฐานนะครับ เท่ากับว่าแท่งในสัปดาห์ต่อมาเนี่ยรูดลงมาเลยนะครับ ตามคาดนะครับ ก็คือมันปิดไม่ได้นั่นเองนะ ก็คือพอเราย้อนภาพไปดูนะ โดยรวมเนี่ยมันพยายามปิดหนีทั้งทุกๆครั้งนะครับ มีเป็นบางแท่งเท่านั้นที่ปิดหลุดก็คือแท่งของเดือนธันวานะครับ ที่ปิดหลุดลงมาก็ปิด เก้าหมื่นสามพัน นะนะครับ แล้วก็มีการทดสอบอยู่หลายแท่งก็เท่ากับว่า สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแท่งไงคิดดูเนี่ย คือลงมาทดสอบอะว่าจะหลุด เก้าหมื่นสี่พัน ไหม คือจะหลุด เก้าหมื่น ไหม คือหลุดหมดแหละ แต่ว่าแค่ทิ้งไส้ไว้ ก็ปิดสำเร็จไปประมาณ หกเจ็ด แท่งนะครับ ส่วนแท่งล่าสุดนะครับ สองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยก็คือปิดหลุด แต่แท่งเนี้ยยังไม่ปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ผมจะเอามาเกริ่นไว้นะครับในการปิดสัปดาห์นะครับ วันจันทร์ เจ็ดโมงเช้านะ ถ้าสมมุติว่าสัปดาห์นะครับ ขึ้นไปปิดเหนือ เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก มันจะเป็นมุมมองแรกในการมองว่าการ breakout trend นะครับเนาะอย่างนั้นอาจจะไป เกินแสนนะครับนะอาจจะไปเกินแสน แต่ถ้ากลับมาไม่ได้นะครับ หรือปิดต่ำกว่า เอาเอาแบบปิดต่ำกว่าแบบไม่เลวร้ายแล้วกัน เอาเอาประมาณกลับมาได้แถวอ่าเกิน เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ต่ำกว่า เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นมุมมองของการทุบมุมเดิม ทุบเหมือนเดิมนะครับ คือมันมันมันก็น่าจะขึ้น test เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก แล้วไม่ผ่านเนี่ย แล้วก็ทุบลงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบความเลวร้ายแบบระดับปกตินะ แต่ถ้าเป็นเลเวลสูงสุดนะครับ ความเลวร้ายแบบว่าเออมันไหลเนี่ยงานเนี้ยสัปดาห์หน้าแดงเถือกแน่นอนนะ ถ้าเมื่ออ่า อ่าเลเวลนี้ถ้าเกิดมันแดงเถอะนะครับ มันจะไปตรงกับไอ้พวก ซี พี ไอ อะไรต่างๆ เศรษฐกิจโดยรวมนะที่เงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นอะไรพวกนั้น ผมว่ามันเดือดมันแดงต่อแน่นอน ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเลเวลนี้นะครับอ่า มันต้องตั้งแต่คืนนี้เลยแหละนะเพราะว่า เจโรมมันจะต้องพูดอะไรสักอย่างแหละ นะถ้าเป็นอย่างนั้นนะคืนนี้อาจจะอยู่แถวแถวฐานนี้อยู่นะครับแต่ว่าน่าจะมีความผันผวนแหละนะครับแต่ถ้ามันพูดดีหน่อยแล้วมันกลับขึ้นไปได้ มันก็ยังเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งต้องรอดูว่ามันจะกลับขึ้นไปได้แค่ไหนแต่ในมุมมองผมเนี่ยณตอนนี้ก็คือผมเอียงไปทางสัปดาห์หน้ากว่ามันจะแดงอ่ะนะครับผมมองว่ามันถ้ามันกลับไปปิดต่ำกว่า เอาเอาง่ายๆวันจันทร์ถ้าปิดต่ำกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด นะ เก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยนะ มันก็จะแดงต่อเนื่องนะครับนะก็ถือว่าเป็นการปิดล้มเหลวในตลอดหนึ่ง อ่าในตลอดตั้งแต่ นิวไฮขึ้นมานะครับ ใช้คำว่าจบรอบได้ไหมจบรอบในในมุมมองของอ่า ภาพรวมของเว็บสามสามใหญ่ นะครับก็เป็นการเคลียร์ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองอย่างนั้นนะครับเนาะก็จะเป็นมุมมองของอ่า ของ การจบรอบในระดับ อ่า นิวไฮนะครับ ก็จะกลับได้ไม่ได้เนาะนะครับแล้วไปดูในเรื่องของโมเมนตัมอะไรต่างๆของเดือนนะนะครับ ซึ่ง โมเมนตัมเดือนเนี่ยค้างอยู่ด้านบน สี่สิบ นานมากนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูว่าการขยับ ลงในระดับ สมมุติคืนนี้อย่างเงี้ยนะ หรือจันทร์หน้าจันทร์หน้าอังคารหน้าหลัง ซี พี ไอ มาแล้วแดงแดงต่อเนื่องนะครับ มันจะไปรวมในเรื่องของแท่งเดือนแดงต่อนะครับนะการลงมาอยู่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน เนี่ยหรือ เจ็ดหมื่น เนี่ยตามสภาพสภาพคล่องที่ได้วิเคราะห์ไปนะเนี่ยสภาพคล่องเนี่ย ถ้ามันลงมาล้าง เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยแล้วมาอยู่แถวๆนี้นะครับ มาทำฐานแถว เจ็ดหมื่น ก่อนเนี่ย มันจะทำให้ไอตัวโมเมนตัมของระดับเดือนเนี่ยมันตัดลงนะครับแล้วมันจะเกิด panic นะครับนะมันโมเมนตัม week มันเคยตัดลงแล้วรอบหนึ่งซึ่งผมก็เคยเตือนไปแล้วนะครับเนี่ยแถวแถวแสนสองนะครับนะแสนหนึ่งแสนสองถ้าใครตามคลิปผมมาก็จะรู้เองว่าผมเตือนตลอดในเรื่องของโมเมนตัมตัด สี่สิบ ลงนะพอมันตัด สี่สิบ ลงดูนะกี่แท่งที่แดงมาเนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนนะนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอเดือนนะมันยิ่งร้ายกว่านะครับนะก็คือถ้าตัดในระดับ สี่สิบ ลงมาเนี่ยมันจะแดงอ่ะแบบแท่งอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย แท่งอย่างนี้เลยนะครับ มันเชื่อมต่อกันนะนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้อาจจะเขียวอาจจะอาจจะเป็นแดงนะครับเนาะ ทีนี้จุดต้านแล้วกันก่อนจะปิดคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญว่าจะไป ดูมุมมองไหนดีว่าตอนนี้อยู่ในต้านไหนนะครับ ที่จะพอขึ้นรถได้บ้างนะครับ ผมก็น่าจะเอากราฟ future ของ อ่า Wake Off มาแล้วกันนะ Wake Off อยู่ในกราฟ future ของการปิดแท่งนะ จริงๆมันปิดหลุดไปแล้วนะ นะครับ มันปิดหลุดไปแล้วนะครับ นี่ก็คือน่าจะเป็นอ่า มอง retest นะครับนะถ้าเข้าไม่ได้แล้วก็น่าจะประมาณแถวต้านแรกก็น่าจะประมาณแถว แปดหมื่นหกพันสามร้อย นะครับนะก็ถ้าไม่เข้านะครับ ถ้าไม่เข้าเข้ากรอบเข้าไปเนี่ย มันก็ไม่น่ามีอะไรยุ่งนะ แต่ว่าในมุมมองก็ ค่า เอส เอ็ม ไอ ก็อยู่ในโซนที่ ต่ำกว่าลบสี่สิบนะครับ แต่ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ก็ปิดมันทิ้งไม่ต้องไปเชื่อมันนะ นะครับ เพราะว่าในระดับใหญ่ ระดับใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบ ออยู่ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นแนวต้านแรกนะครับ น่าจะเป็น แปดหมื่นสามพัน เอ้ย แปดหมื่นหกพันสามร้อย ในโซนเนี้ย ถ้ามันไม่เข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ ก็จะไปเช็คเหรียญอื่นๆให้แบบแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็สำหรับทำนะครับนะหลายๆคนก็น่าจะไปพลาดกันเยอะนะ ในช่วงที่ ประธานาธิบดีไฟแรงนะครับนะ ไปออกเหรียญมีมทำขึ้นมานะ แล้วก็ทำให้ ไปไว้ใจมันมากนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ คือเหรียญมันไม่ตายหรอกนะครับ แต่ว่าเหรียญมันยังไม่ขึ้นง่ายๆนะครับ นะ แต่ว่ามันก็เป็นโซนเก็บของที่ดีแหละนะครับ ทำเนี่ยนะครับ แนวรับนะครับ รับลึกนะ เหลืออีกแค่เป้าเดียวก็คือเก้าดอลเท่านั้นนะครับนะ ซึ่งเหรียญมันเปิดมานะครับ มันเปิดมาใน ในในจุดสร้างเหรียญเนี่ยมันต้นทุนมันน่าจะ ศูนย์จุดสอง อะนะ พอมันมาลิสต์กระดานมันเริ่มต้นที่หกดอลถือว่า เยอะนะ นะมันมามาลิสต์กระดานเริ่มต้นที่หกดอลถือว่าเยอะ มันเปิดหลักหน่วยเลยนะครับ ก็ถ้าไม่ไม่ละโมบโลภไม้นะครับนะทำก็อาจจะอยู่แถวๆเก้าดอลถึงสิบสองนะครับนะอนาคตก็โน่นอ่ะ เอาไปสักไกลเลยนะ เป็นร้อยสองร้อยหกร้อยห้าร้อยนู่นนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับทำนะ นะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญหมูเด้งนะครับ หมูเด้งเด้งเด้งนะครับนี่เด้งลงอย่างเดียวเลยไง นะครับ คนที่เทรดหมูเด้งเนี่ยแล้วออกไม่ทันบอกเลยว่ายับนะลบ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับ มันมันทรงมันเหมือนดอทอะ ดอทสมัยที่กำลังพีคๆอะ ก็ขึ้นไปพอๆกันเลยนะเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ด เริ่มต้นจาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันก็คือตัวเดียวกับ DOGE เลยนะครับ แค่มันลงมาลึกนะครับนะตอนนี้ก็คือลงมาคือเกือบเกือบเท่ากับ DOGE เลยนะครับซึ่งลึกสุดจะเป็น ศูนย์จุดสองแปด เอาเอาเป็นเลขกลมๆแล้วกัน สองพันแปดร้อยห้าสิบสาม นะครับแต่ว่าจุดจุดแนวรับนะจะรับที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง ห้าพันห้าร้อย นะครับก็จะเป็นโซนเก็บของ นะครับซึ่งมันอาจจะลงได้มากกว่านี้นะครับที่ สองพันแปดร้อย เนี่ยนะครับแต่เราเรามองว่านะสำหรับมุมมองผมเนี่ยตัวเนี้ยมันลึกมากนะครับมันจะมันจะเป็นสูตรของมีมนะก็คือ DOGE เนี่ยในอดีตมันก็เคยลงแบบนี้นะครับโอเคเนาะสำหรับหมูเด้งนะครับนี่ผมไปย้อนดู DOGE ให้นะนะมุมเดียวกันเลยนะครับศูนย์ทุนในตลาดนะตอนนั้นนะครับอยู่แถวแถว ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับก็วิ่งแบบไม่มีค่าอะไรนะครับอยู่ๆก็มีการปั่นกันขึ้นนะโน่นเลยนะ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเนาะก็พอๆกันนะแล้วก็ลงมาลึกสุดนะครับ ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับแต่แค่หมูเด้งมันลึกกว่าแค่นั้นเองนะครับนะหมูเด้งมันลึกกว่าก็ออกข้างไปเป็นปีเหมือนกันนะครับกลัวมันจะกลับมาได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นใครที่ไปเล่นหมูเด้งก็ต้องเย็นเข้าไว้นะอย่าเพิ่งไปใจร้อนว่ามันจะเด้งสวนนะ นะครับเนาะก็สำหรับ DOGE เนี่ยก็จะเอามาเตือนในเรื่องของการปิดสัปดาห์นะครับซึ่ง สาม สี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ มันปิดสัปดาห์มากกว่า ศูนย์จุดสองสามสองศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นเป็นมุมมองที่ ไม่ได้ปิดเพื่อเกิดแนวรับอะไรเลยนะครับ นะคือมันมันปิดหนีเพื่อไม่ให้ลงต่อแค่นั้นเองนะครับแต่สัปดาห์นี้มันทุบมานะครับถ้าเกิดปิดต่ำกว่า สองสามสองศูนย์หนึ่ง หรือ สองศูนย์สามหนึ่งห้า สองหมื่นสามร้อยสิบห้า เนี่ยนะครับมันจะเข้ามาฐานนี้เลย นะครับโดยลึกสุดประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้า ประมาณ ห้าพันแปดร้อย แปดพันหนึ่ง แปดพันเจ็ดร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่ง เงี้ยมันก็อยู่ในโซนโซนบายใช่นะคงจะมากน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าไอ้กราฟนี้ผมก็ไม่เคยไปเปลี่ยนอะไรมันเลยมันก็อยู่อย่างเงี้ยของมันนะครับนะบนขายล่างซื้อนะครับไม่ใช่บนซื้อล่างขายนะครับนะมันก็จะผิดทรงใช่ไหมนะครับ ก็จะประมาณนั้นก่อนนะสำหรับ DOGE นะอนาคตนะครับ DOGE เนี่ยผมกาวไว้ถึง ศูนย์จุดแปด ก่อนนะครับ ศูนย์จุดแปด กลับได้นะปลายปีเราต้องรอดูว่ามันจะมีโอกาสไหม เพราะ แอล ที ซี ก็ยังไม่ทุบนะ ถ้าทุบต่อ แอล ที ซี ทุบต่อ DOGE ก็น่าจะลงแถวนี้ได้นะแต่ถ้ากลับขึ้นในเว็บห้าผมว่าถึงแน่นอนนะครับ DOGE เนี่ย ศูนย์จุดแปด นะเดี๋ยวมารอดูกันนี่ก็เป็นอ่านี่ก็เป็นสัญญาณนะครับอีกหนึ่งตัวนะที่พามาคุยวิเคราะห์นะครับนะก็สำหรับมุมมองผมก็ได้วิเคราะห์ให้ เอฟ ซี แล้วนะทั้ง เอ แวค นะครับ โอ พี DOGE นะครับก็เป็นสามตัวละแต่มันจะเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นมันก็อยู่ที่เรานะครับ นะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ กราฟวันนี้มีประมาณนี้ก่อนนะครับ เกริ่นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีนึงว่า Bitcoin เนี่ยจะโดนกดต่ำอยู่แถวแถว แปดหมื่นหกพัน จนถึง พรุ่งนี้จนถึงวันปิดสัปดาห์ในวันจันทร์ตอนเช้าหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะวันนี้มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ